แล้วดูพอเราซื้อ กราบสวัสดีนะจ๊ะ วันนี้นำทุนเข้ามา200นะ กลับมาอยู่กับเกมกิเลนนะ ไปเบ็ด4ละกันนะ สุดท้ายมาตายรังกิเลนนะจ๊ะ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรเหมือนกันนะช่วงนี้ ใครมีเกมอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ขอกันมาได้นะ แล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดติดตามให้ไว้ด้วยนะ และก็เหนื่อยที่จะพูดที่จะเตือนนะจ๊ะ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีไม่แนะนำให้ทำตามนะ แต่ถ้าใครอยากจะทำตามนะจ๊ะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ ไปกดไปสอบถามพี่ๆเขาได้นะจ๊ะ สวย โอ้โหผักกาดกิเลนวันนี้มาดีจัด เป็นจี้นี้นะ มานะ แถวแรกมานะ โอ้โห สวย คอมโบสวยจัดเลยอะ วายแถว30โอ้โห เต็มแถว ลื่นเริงมาเริงเทิงใจเลย59ไป สวย โอ้โห วายแถว3แต่ scatter ยังไม่มีมาให้ลุ้นนะ คอมโบดีขนาดนี้เราไปซื้อเลยดีกว่า เราขึ้นทางด่วนเลยดีกว่านะ300ไง ดูว่ายังไงนะ เราซื้อ300ว่าจะขาดทุนหรือเปล่านะ โอ้โห ได้มา7คูณ3ให้ดู โอ้โห คอมโบข้างนอกดีจัด พอดู พอเข้าฟรี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว โอ้โห ตอนอยู่คอมโบข้างนอกอย่างสวยเลย แล้วดูพอเราซื้อ โอ้โห ทำจากมา12ไอเวน อะไรวะ โอ้โห คอมโบข้างนอกอย่างสวยเลย ขยับเบ็ดยี่แม่งมันได้ เนี่ยดูคอมโบข้างนอกอย่างสวยเลย ดู เนี่ยเข้าฟรีอีก โอ้ย ผมซื้อทำไมวะ โอ้ยเพื่อนโมโหปะล่ะครับ ดู แล้วดูมันนำจ่ายเยอะนะ เนี่ย โอ้ ซื้อทำไม เนี่ยได้บวกอีกหนึ่งโหดูเขานำจ่ายเรา โอ้หัวร้อน เนี่ยดูบวกหนึ่งมาดีจัด โอ้ย เข้าฟรีนำจ่ายดีกว่าอีก ไม่ซื้อทำไมวะ โอ้ ยังไม่พอยังไม่หายเศร้าเลยนะ คือตอนแรกเขามันคอมโบดีใช่ไหมเบ็ดสี่ผมก็ไปซื้อได้มา300ซื้อไปนำจ่ายเรามา12 บาท โมโหเลยเปลี่ยนเบ็ดยี่แล้วดูเขาทำนำจ่ายมา889กิเลน มา ทุบแม่ง อย่าทำตามนะครับสูงสุดไปเลยเบ็ดสี่เนี่ย เบ็ด400แม่ง2ทีอะดูน้ำจ่ายเราไหม อ้าวอ้าว อ้าวบันเทิงดิ เข้าฟรีอีกแล้วมั้ง แถวหนึ่ง ไหว ยังได้ลุ้นแถวหนึ่งแถวสองแถวสาม โอ้ย โอ้โหวายเจแถวแรกไหนลงมาก่อนเลย โอ้ยเป็นผักกาด ยังได้ลุ้น โอ้โห พอดีกว่านะครับทุนมา200ดีดีดี ชอบชอบชอบแบบนี้ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย